หลักฐานในต่างประเทศ World Heritage เนี่ยเขารับรองแล้วเดี๋ยวประมาณผมว่าสิ้นปีปลายต้นปีเขาเขาก็ endorse อยู่แล้วเพราะหลักฐานมันชัดอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะอาจารย์ก็จะรู้อาจารย์เทพรู้
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ก็บันทึกนี่ภาพวาดอย่างเงี้ยเราไม่ได้วาดเองเป็นภาพบันทึกสมัยที่ไปที่แวร์ซายโกษาปานฝรั่งเขาวาดเพราะยังไม่ได้ถ่ายภาพมันก็พอมองเห็นว่าคนไทยแต่งตัวอย่างไรมีวัฒนธรรมอย่างไรถึงแม้อาจจะเป็นเปอร์เซียนบ้างแขกบ้างอะไรเนี่ยแต่ก็มีวัฒนาการ
ค่ะค่ะ อืม
มันก็จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านี้เราแต่งมานมนานกว่าเขมรเอาแค่เอาแค่เขมรไม่นับว่าชาติอื่นเพราะเราตีเขมรอยู่ไอ้คนป่าเนี่ยเราก็ต้องเอาเอกสารเหล่านี้ชี้แจงกับโลกรวมกระทั่งถึงจริงๆสำหรับโลกเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
World Heritage เนี่ยซึ่งผมบอกว่าไม่ควรจะต้องไปทำเนี่ยแต่ในสังคมโลกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับชาวโลกว่าสิ่งเหล่านี้เรามีพัฒนาการนะเพื่อจะลบล้างไอ้ fake news ของเขมรถ่ายโดยใครที่ไหนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ฝรั่งก็บันทึกครบฮะเหล่านี้เป็นบันทึกซึ่งอยู่ต่างประเทศในประเทศซึ่งเป็นกลางไม่ใช่เราบันทึกเองแบบเขมรนะรูปของโกษาปานเอาไปเรื่อยๆนะฮะไล่มาอยุธยาเนี่ยอ่ะ
ค่ะ ชุดของพญาโกษาปานใครออกแบบสวยสวย
นี่ไงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เทพพูดได้ก็มาจากเปอร์เซียเป็นหลักจนกระหลังกลายเป็น
ค่ะ อ๋อ
ครุยครุยที่รัชกาลที่เก้าที่สิบทรงหรือในปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยนี่ก็มาจากครุยจนกลายเป็นครุยบวชนาคครุยจุฬาเนี่ยอ่ะพุ่งตรงนะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
หรือมงกุฎอ่ะเนี่ยนโปเลียนที่สามเนี่ยเอาเอามงกุฎไปถวายนโปเลียนเห็นไหมก็เห็นอยู่ว่ามงกุฎเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรามีมงกุฎก่อนที่คุณจะไปขุดหรือไปแกะมงกุฎใน
ค่ะ
อ่า
นครวัดเงี้ย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ